สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นได้ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ เป็นแรงขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาให้กับครัวเรือนยากจนทำให้ความยากจนหมดไปจากชุมชนของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จากผลการสำรวจข้อมูลจปท.จังหวัดขอนแก่นมีครัวเรือนยากจน 1,869 ครัวเรือน โดยในปี 2555 จังหวัดมีเป้าหมายแก้ไขปัญหาความยากจนให้หมดสิ้นไป ดังนั้น ในวันที่ 18 ตุลาคม 2554 จังหวัดขอนแก่นได้ประกาศให้การแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นวาระเร่งด่วนของจังหวัด และมีการลงนามบันทึกความร่วมมือจำนวน 32 หน่วยงาน โดยมีนายสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี
ทั่วแดนจะบอกใครไม่เคยอาย จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่เราร่ำรวยน้ำใจเราคือคนขอนแก่น
บ้านนี้ที่
ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า จังหวัดขอนแก่นจะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน เชิงบูรณาการพร้อมกันทั้งจังหวัดขอนแก่น เพื่อให้คนขอนแก่นหายจนต่อไปขอบคุณมากครับ
การแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดขอนแก่น ได้ใช้กระบวนการบริหารจัดการชีวิตครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ โดยการชี้เป้าชีวิตครัวเรือนยากจน สนับสนุนให้ครัวเรือนมีการจัดทำแผนที่ชีวิต เพื่อวางแผนการใช้ชีวิตบนฐานความพอเพียง รวมทั้งมีการบริหารจัดการชีวิต บูรณาการโดยการกระจายเป้าหมายครัวเรือนยากจน ให้หน่วยงานตามบันทึกความร่วมมือ ร่วมกันแก้ไข และการดูแลชีวิต โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ประคับประคองชีวิตครัวเรือนยากจน ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข
คือยากจนล่ะค่ะ รับจ้างกิน หมู่บ้านเพิ่นกะรู้ตนเพิ่นกะ เวลาดำนาจั่งซี้เพิ่นก็จ้างไปลกกาหรือถอนกล้า พัฒนากรเพิ่นก็เลยมาแนะนำว่าสิเอางัวมาให้เลี้ยง พอดีเพิ่นก็เอางัวมาให้เลี้ยงก็เลยเลี้ยงไปรับจ้างไปล่ะค่ะ ตอนแรกๆเนาะแล้วทางการเพิ่นก็มีการมาแบ่งให้เฮ็ดสวนเกษตรล่ะค่ะบ้านยาคาเนาะก็เลยเฮ็ดสวนปลูกข้าวโพดปลูกผักก็พอได้ขายล่ะค่ะ ดีแล้ว รู้สึกว่าดีคือสบายซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ รับจ้างก็บ่ได้ไปรับจ้างคือเก่าเพราะว่ามีงัวขายไว้แต่ซื้อข้าวกิน ก็แค่ว่าปลูกผักขายปลูกข้าวโพดขายแล้วก็เลี้ยงงัวแค่นี้ล่ะค่ะบ่ลำบากอิหยัง
ซึ่ง ทางบริษัทได้เป็นค้ำการร่วม ได้ไปร่วมแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งทางเราได้มอบแม่โคหรือแม่กระบือให้เป็นกรรมสิทธิ์ ซึ่งต่อไปเกษตรกรก็จะมี ทรัพย์สินเป็นของตนเองคือเป็นโคหรือกระบือซึ่งทางปศุสัตว์ได้มอบให้กรรมสิทธิ์นะครับ ทางปศุสัตว์ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้รับ ความไว้วางใจจากทางคณะร่วมงาน ได้มาประสานและได้ไปร่วมแก้ไขปัญหาความยากจนให้เกษตรกรนะครับ
ปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นสามารถยกระดับคุณภาพชีวิต แก้ไขปัญหาความยากจนได้ 1,825 ครัวเรือน จากครัวเรือนยากจนทั้งหมด 1,869 ครัวเรือน หรือร้อยละ 98 โดยครัวเรือนมีการพึ่งตนเอง และเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล บนฐานบัญชีครัวเรือน เกิดการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ สู่การออม ชุมชนรู้จักใช้ทุนทางสังคมที่มีอยู่ สร้างกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลครัวเรือนยากจน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข ก่อเกิดการบูรณาการของส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการแก้ไขปัญหาของชุมชน โดยยึดแผนที่ชีวิต แผนชุมชน เป็นแนวทางการดำเนินงานร่วมกัน
น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่น ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นรากฐานมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำให้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับครัวเรือน และอีกทั้งความเอื้ออารีเพื่อเอื้ออาทรของชุมชน และการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาความยากจน ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่นหายจนค่ะ